บ่ต้องแล่นไปแล่นกลับ
สวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ มีเพื่อนๆถามเข้ามาครับว่าตับไก่ซื้อมา ใช้แบบไหนนะครับแล้วก็ซื้อมาจากไหนนะครับผมก็ ลักษณะที่พ่อค้าใช้อยู่ก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งถุงห้ากิโลกรัมนะครับ หนึ่งถุงราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ไก่แพงนะครับ ปกติก็จะอยู่ที่สองร้อยสิบ สองร้อยยี่ สองร้อยสามนะครับแต่ว่าตอนนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วตกกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับซึ่งเป็นตับไก่ที่ ยังไม่ได้ทำการผ่านะครับต้องมาทำเองทุกอย่างครับ ผ่ากึ๋นแล้วก็เลาะเอาเครื่อง เลาะเอาไขมันแล้วก็ส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกให้หมดนะครับ เราจะใช้แค่ตับกึ๋นแล้วก็หัวใจนะครับลักษณะข้างในจะประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายชิ้นส่วนไก่นะครับถามหาราคาถามเอาราคาส่งนะครับผม ที่ร้านขายไก่นะครับถามราคาส่งครับ จะประมาณนี้ครับ นะครับ หนึ่งถุงก็จะได้ตกที่ประมาณ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ ไม้นะครับก็ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทนะครับผมก็ หักต้นทุนออกก็กำไรก็ไม่เยอะนะครับในยุคที่ ไก่แพงนะครับไก่แพงหมูแพงนะครับก็ต้อง ทำใจนะครับแล้วก็ ผสมกับอย่างอื่นนะครับ ก็พอมีกำไรพออยู่ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม